พี่น้องจ้าตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้เป็นวันที่ 1 วันโชคดีก็บ่รู้ <laughs> ยายก็สิมา เฮ็ดอันนี้ถ่ายอันนี้ให้เบิ่งมื้อนี้ <coughs> วันที่ 1มันเป็นบุญ <coughs> พระเวทบ้านยายเนาะ ขอโทษขออภัย ยายก็เลยต้มปลา สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีน เกลือมเคียงนี่ ใส่เคียงไว้เรียบร้อยแล้ว โคกกัด โขกพริกว่าท่านใด ดีบันไดดอกหยาบๆอยู่นี่ มันมืดอะพี่น้องเอ๋ย นี่ ยายก็สิเอาพริกแกงตลาดเสริมน้ำจักหน่อย <coughs> ยายก็สิใบปลากันบาดนี้พี่น้อง เลาะปลาออกกันเด้อ ตัวบักใหญ่จ้า ใส่ตีนไก่พร้อมจ้า ยายก็สิเลาะเอาก้างออก คอยเฮ็ดไปนี่แล้ว นี่ซุ่มใบแล้ว ซุ่มเฮ็ดแล้วก็เอาไว้สิ นี่ มีตีนไก่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ยายเอาหมดเลยเด้อนี่ ว่าแต่บ่มันก้างใส่น้ำ ให้เขาเจ้าคั่วมาให้แล้วเรียบร้อย ซื้อเอาปลาก็ได้ ไปตลาดเช้า ยายก็สิเอามือโลดนั่นละ แกะไว้ มือจับมือค้ำโลด มันจั่งสิรู้จักว่ากลาง ยายก็เอามือโลดแล้วมันถนัดดีเนาะ ยายบ่ได้เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายดอกเฮ็ดกินเจ้าของเองซื่อๆ ก่อนสิเฮ็ดเราก็ ล้างมือให้สะอาดซะก่อน ยายเคยถืกว่าให้ตั๊ว ด่ามาด่าเมอว่านี่ล่ะ ยายบ่สนใจดอก <laughs> ยายถนัดแบบใดยายก็สิเฮ็ดจั่งซั้น ผู้เพิ่นว่าให้ยาย ยายก็บ่ได้เฮ็ดให้กินดอก ก็บ่ได้กินฝีมือยายดอก เอาเบิด ขอให้เป็นอย่างแซ่บ ให้เป็นแนวแซ่บ นี่ ค่อยหยิบค่อยจับไปนี่แล้วนี่ อันใดมันก้างเฮาก็เอาออก เสียงแมลง แมลงวันทูมาแล้ว เอากาวดักคือบ่ไปล่ะ อุ้ย ร้อนตั๊ว โอ้ย ให้ยายเฮ็ดก่อนเด้อจ้า มันนึ่งทึ่งถืดจ้า ผ้าเช็ดมือไปใส่จ้า น้ำล้างมือพร้อมจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง